สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อสภามาเฮ็ดกับข้าวเมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างนะคะพี่น้องอย่างแรกก็คือผัดวุ้นเส้นค่ะพี่น้องอันนี้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะอย่างที่สองก็คือไก่ทอดกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งอีกละค่ะพี่น้องอย่างที่สามสิ่งที่เฮ็ดให้เบิ่งก็คือแกงคั่วฟักทองใส่ไก่ค่ะพี่น้องนะคะค่อยแกงไปแล้วรอบนึงอันนั้นเป็นแกงไข่แกงเลี่ยงเนาะค่ะแกงใส่ผักอีตูค่ะพี่น้องมื้อนี้สมาแกงกะทิค่ะก็จะมีส่วนผสมก็จะมีไก่ค่ะหนูสับไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็กระดูกหนูสลอไว้อยู่สิเลยได้ค่ะพี่น้องแล้วก็ฟักทองหั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะก็แล้วแต่ไผแต่มันมักค่ะชิ้นแบบจังซี่ค่ะพี่น้องแล้วก็ใบโหระพาพริกชี้ฟ้าค่ะแล้วก็กะทิแล้วก็น้ำพริกแกงคั่วค่ะพี่น้องน้ำพริกแกงคั่วกับแบบสำเร็จรูปคือเก่าค่ะแม่บ้านสมัยใหม่ค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเข้ามาผัดน้ำพริกกันก่อนเลยจ้าน้ำพริกก็กะทิกับกะทิขวดคือเก่าค่ะพี่น้องใส่พริกแกงคั่วลงไปนี่จ้ะวันนี้จะใส่หลายเนี่ยค่ะพี่น้องเพราะว่าเอออยากกินเผ็ดๆหน่อยนึงประมาณนี้นะคะพี่น้องเราจะสะพาดให้มันหอมค่ะผัดเอ่อพริกแกงคั่วค่ะพี่น้องกับกะทิให้มันหอมให้มันแตกมันก็ค่ะค่อยใส่ไก่ลงไปเนาะค่ะวิธีการทำกับสูตรไผสูตรมันสไตล์ไผสไตล์มันเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดถนัดจังใดค่ะส่วนมากอาหารไทยของหนูสิบ่ค่อยมีเอ่อบ่ค่อยเป๊ะปานใดค่ะพี่น้องสิบ่ได้มีหลักสูตรค่ะเฮ็ดตามสถานการณ์ค่ะใส่ลงไปอีกค่ะฟักทองนี่มีประโยชน์ค่ะพี่น้องกินเป็นของหวานก็ได้เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บเอามานึ่งจิ้มน้ำตาลก็แซ่บค่ะแกงบวดก็อร่อยส่วนมากหนูสมัครกินแกงบวดด้วยค่ะพี่น้องเมนูกับข้าวฟักทองนี่ทำมักอีหลีก็คือซุปฟักทองค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิเคี่ยวให้กะทิแตกมันจักหน่อยหนึ่งค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันค่ะเอาละค่ะพี่น้องกะทิหนูจะเอาแตกมันพอสำนีพ่อค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูบ่ต้องการให้มันลอยไปไหนเนาะค่ะหนูก็จะใส่ไก่ลงไปนี่ค่ะ นี่ค่ะรวนไก่ให้สุกก่อนค่ะพี่น้องแล้วเราก็จะเติมกะทิที่เหลือนะคะ พอไก่เริ่มสุกหนูก็เติมกะทิที่เหลือลงไปค่ะ นี่จ้า แล้วก็หนูก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ เติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะพี่น้อง ปลาถ่วมอันนี้คือน้ำด้วยค่ะหนูเอาใส่ขวดอันนี้ <laughs> ขวดกะทิ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอม นี่ละจ้าได้เคี่ยวไก่ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเขาก็จะเอาบกอื้อใส่ลงไปค่ะปรุงรสนะคะพี่น้องช่วงนี้เขาก็เคี่ยวไก่ไปก่อนค่ะ นี่ค่ะเป็นเมนูเมนูนี้กินก็ข้าวปุ้นก็แซ่บด้วยค่ะพี่น้องแนะนำค่ะเพราะว่ามันจะออกหวานๆมันๆคือแกงแกงขัวแกงกะทิทั่วไปนี่นะคะพี่น้อง กับขนมจีนใส่แน่โอ้แซ่บสุดยอดค่ะนี่ค่ะ รอให้ไก่สุกจะข้าวนึงค่ะพี่น้อง อีกจักสองสามมื้อหนูจะไปถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิกลับเมื่อบ้านเฮาจะข้าวนึง จะถ่ายวิวค่ะ อีกจักมื้อนึงเนี่ยนะคะพี่น้อง ถ่ายทุ่งไร่ทุ่งนา แม่แล้วบ่ได้กินกับข้าวนอกบ้านค่ะพี่น้องเจ้านายเนาะค่ะกลับบ้านแต่ละเทื่อนี่หนูต้องเตรียมกับข้าวไว้ค่ะพี่น้องเตรียมเป็นหม้อๆเลยล่ะค่ะ กินไปฮอดมื้อมา เฮ็ดอันเฮ็ดนี่ไว้ นี่ค่ะกินหอมหวนหวนค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูขอต้มให้มันเดือดสักคราวหนึ่งก่อนค่ะ เอาละจ้าพอไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะเติมฟักทองลงไป ค่ะฟักทองนี่การหั่นนี่ก็มักไผมักมันเนาะค่ะพี่น้องมักจั่งใดก็หั่นไปเลยค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวรอให้ฟักทองสุกค่ะพี่น้อง กับปรุงรสกับแซ่บเลยค่ะ ที่จริงนี่ฟักทองนะคะพี่น้องมันจะมีความหวานความมันของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วน้ำตาลบ่ต้องใส่เยอะนะคะพี่น้องแนะนำนะคะแต่สำหรับผู้หนูนี่ต้องใส่เนจักน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องเพื่อเพิ่มความหวาน ซื้อคนมักหวาน หวานหวานมันมันจังซี่นะคะพี่น้อง แล้วก็กระดูกไก่ค่ะพี่น้องสังเกตเบิ่งหนูสิบอ หนูสิบอสับค่ะหนูสิหนูสิเอาแบบจังซี่เลยเพราะว่าสับแล้วกระดูกมันแตกค่ะพี่น้องแล้วก็มันสิเป็นเศษนะคะเป็นเศษลงไปในในแกงเฮา แม่เรากินหรือผู้ใดกินมันก็สิติดคอเพิ่นค่ะก็เลยเอาเป็นท่อนต้มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวรอให้มันสุกจะข้าวหนึ่งค่ะ เอาละจ้าฟักทองเริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป ขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้องทุกคลิปอาหารไทยอาหารต่างๆของหนูต้องใส่ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำปลาค่ะนิดนึงค่ะพี่น้อง จ้า เอาละค่ะต้มให้ฟักทองสุกจะข้าวหนึ่งค่ะพี่น้องพอเราปิดท้ายด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงและโหระพานะคะพี่น้องนี่ค่ะเป็นขั้นตอนที่การทำง่ายๆนะคะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเฮาเฮ็ดแล้วก็ซื้อยางนะคะช่วงนี้หนูสภาพหนูสิไปเฮ็ดผัดวุ้นเส้นก่อนนะคะพี่น้องค่อยสิมาแต่งข้าวสู่กินจ้า แล้วละจ้าพี่น้องแกงคั่วฟักทองใส่ไก่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องฮ้อนๆข้นหวนๆค่ะพี่น้องหอมใบโหระพาค่ะ รสชาติของมันก็สิมันๆหวานๆเข้มๆนิดๆค่ะพี่น้องฟักทองนุ่มๆเปื่อยๆค่ะกำลังพอดีกินเนาะค่ะพี่น้องสำหรับฟักทองนะคะผู้ใดบ่มักเปื่อยจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเอาให้มันเป็นก้อนโคโลเคเลก็ได้ค่ะพี่น้องมันก็จะแซ่บไปอีกแบบนึงค่ะแต่อยู่นี้เพิ่งกินกันจังซี่เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะสีสันหน้าตาค่ะ หนูก็สิบ่ได้ให้แตกมันหลายปานใดค่ะพี่น้องบ่ให้มันลอยหน้าหลายเนาะค่ะเพราะว่ามันสิบ่แซ่บค่ะและอีกเมนูนึงที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องเออที่หนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ขออภัยเด้อพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกค่ะบ่ได้ตัดต่อเลยเด้อค่ะพี่น้องเอาลงเลยนี่ค่ะผัดวุ้นเส้นนะคะพี่น้องก็จะมีเห็ดหูหนูหอมใหญ่บะเขือเทศเนาะค่ะหมูสับแล้วก็ไข่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะรสชาติก็สิหวานนิดๆเค็มหน่อยๆหอมพริกไทยหน่อยๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือไก่ทอดกระเทียมค่ะพี่น้องหมักกระเทียมพริกไทยไทยดีๆแล้วก็ โรยด้วยแป้งโกกิลงไปทอดเลยค่ะพี่น้องมันสิกรอบๆแซ่บค่ะแล้วก็ให้มัก ความนัวก็นี่ก็ใส่มีน้ำจิ้มไก่น้ำกระแซ่บนะคะพี่น้องแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆคือเก่าเนาะค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้อาจจะเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะบางเทื่อกะหนูก็บ่ได้ตัดต่อหยังดอกค่ะเว้าจังได๋หนูก็ลงเลยเพราะว่าหนูเน้นความเป็นธรรมชาติของหนูเนาะค่ะถ้าเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้าน่วหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมผ้าในกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆมากค่ะมากินข้าวแลงด้วยกันค่ะแซ่บๆจ้า